ได้งีบหลับไปแค่ 1 ชั่วโมงครับ เช้าๆ ต้องมาส่งหลานที่โรงเรียน เพราะวันนี้มีภารกิจครับ ก็เลยต้องหาอะไรรองท้องแล้วก็กินกาแฟไว้เลย เมื่อคืนดูแดงเดือดแล้วนอนไม่หลับครับ ดีใจจนเช้าเลย ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็กาแฟร้อนๆ ครับ รู้สึกสดชื่นขึ้น กลับมาถึงบ้านมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกันต่อครับ เอาฟางขึ้นเสร็จแต่รถออกไม่ได้ครับ รถติดหล่ม เลยต้องเอารถไถมาดึงออกครับ งานนี้เอาฟางมา 50 ก้อนครับ ได้ขนไกลหน่อย ถือว่าได้ออกกำลังกาย รอบต่อมาส่งไกลหน่อยครับ ก็เลยต้องยัดเยอะๆ นะ ได้ทั้งหมด 135 ก้อน วันนี้สภาพไม่เต็มร้อยครับ แต่ก็ต้องทำให้เสร็จนะ ทำไปด้วยพักไปด้วยครับ ดูเหงื่อเอาก็น่าจะรู้ครับว่าเหนื่อยแค่ไหน น้องก๊อฟบอกว่าขากลับขอเก็บสมุนไพรก่อน ขอเจ้าของเรียบร้อยครับ แกบอกตามสบายเลย ระหว่างทางกลับขอพักมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นอีกร้านที่ได้ผ่านมาทางนี้แวะกินตลอดเลยครับ ร้านอยู่บ้านดงโชคครับ ทางไปอำเภอ ที่ลัดมาจากบ้านหนองจันนะครับ กลับมาถึงบ้านไม่ไหวจริงๆ ครับ ขออาบน้ำแล้วก็งีบหลับสักตื่นนะ ระหว่างนั้นผมก็ให้น้องๆ ไปขึ้นฟางให้ครับ รอไปส่งพรุ่งนี้ ออกมาเช็คดูผลงานครับ ว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็เก็บเครื่องอัดฟางกับรถไถให้เป็นที่เป็นทางครับ